สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับมีรายงานข่าวว่าหัวหน้าข่าวกรองทหารลิทัวเนียได้ออกมาระบุนะครับว่ารัสเซียมีทรัพยากรมากพอที่จะเดินหน้าทำสงครามในยูเครนไปอีกสองปีหากคำนวณจากระดับความเข้มข้นของการสู้รบในปัจจุบันเรื่องดังกล่าวนั้นนะครับทางด้านอิเลกิจุส เปาลาวินซิอุสหัวหน้าข่าวกรองของลิทัวเนียบอกกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าทรัพยากรต่างๆที่รัสเซียมีในเวลานี้มีเพียงพอสำหรับเดินหน้าทำสงครามในระดับความเข้มข้นในปัจจุบันเป็นเวลาถึงสองปีรัสเซียจะสามารถทำสงครามได้นานแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับการสนับสนุนทางทหารที่มาจากรัฐต่างๆอย่างเช่นอิหร่านและเกาหลีเหนือเขากล่าวด้วยว่าการประเมินดังกล่าวอยู่บนสมมติฐานที่ว่าไม่มีชาติมอบการช่วยเหลือทางทหารแก่รัสเซียเลยรัสเซียนั้นก็ยังสามารถที่จะมีทรัพยากรต่างๆในการทำสงครามในครั้งนี้อย่างน้อยเป็นเวลาสองปีด้วยกัน ความเห็นจากทางด้านอิเลกิจุส เปาลาวิซิอุสนั้นเนี่ยครับมาจากรายงานทบทวนเรื่องของภัยคุกคามด้านความมั่นคงโดยบรรดาหน่วยข่าวกรองทั้งหลายของลิทัวเนียซึ่งอ้างด้วยว่าพวกแฮกเกอร์ที่มีความเชื่อมโยงกับรัฐบาลรัสเซียและรัฐบาลจีนพยายามหลายครั้งในการเจาะเข้าสู่คอมพิวเตอร์ของรัฐบาลลิทัวเนียในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป้าหมายลำดับต้นๆของพวกเขาคือเดินหน้ารวบรวมข้อมูลในระยะยาวเกี่ยวกับกิจการภายในและกิจการต่างประเทศของลิทัวเนีย ตามรายงานของหน่วยข่าวกรองลิทัวเนียนั้นไม่ได้ระบุว่าความพยายามแฮกเกอร์ดังกล่าวนั้นประสบความสำเร็จหรือไม่ ลิทัวเนียนั้นเป็นหนึ่งในชาติสมาชิกของสหภาพยุโรปที่วิพากษ์วิจารณ์รัสเซียอย่างหนักหน่วงที่สุดเผชิญกับความขุ่นเคืองจากจีนหลังจากพวกเขาอนุญาตให้ไต้หวันเปิดสถานทูตโดยพฤตินัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานด้านการทูตของจีนในเมืองหลวงลิทัวเนียยังไม่ออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้หลังถูกสอบถามความเห็นส่วนรัสเซียนั้นเคยปฏิเสธหลายครั้งนะครับต่อข้อกล่าวหากิจกรรมการล้วงข้อมูลในต่างแดน หน่วยข่าวกรองของลิทัวเนียบอกว่ามาตรการการคว่ำบาตรไม่ได้บั่นทอนศักยภาพของรัสเซียแต่อย่างใดในการหาเงินทุนสนับสนุนด้านการทหารเนื่องจากว่าพวกเขาดึงทรัพยากรทางอ้อมจากงบสวัสดิการด้านสังคมมาใช้ รัสเซียใช้ห่วงโซ่คนกลางที่ยาวเหยียดจัดหาเทคโนโลยีต่างๆที่ตะวันตกนั้นคว่ำบาตรและกองทัพของพวกเขาได้ปรับตัวสำหรับการเผชิญหน้ากับตะวันตกในระยะยาวเป็นที่เรียบร้อยและจะทำให้ความสำคัญลำดับต้นๆกับการยกระดับประจำการทางทหารในภูมิภาคทะเลบอลติกดินแดนที่พวกเขาจะยังคงเป็นภัยคุกคามและต้นตอแห่งความไร้เสถียรภาพสำหรับชาติสมาชิกในบอลติกหัวหน้าข่าวกรองทางทหารของลิทัวเนียยังระบุนะครับว่าสิ่งที่พวกเขาปฏิบัติการนั้นก็ต้องบอกว่าเวลานี้พวกเขานั้นเตรียมการเอาไว้พร้อมทั้งหมดไม่ว่าเรื่องของทรัพยากรไม่ว่าเรื่องของเทคโนโลยีรวมถึงเรื่องของงบประมาณเงินทุนต่างๆและเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์นั้นก็บอกว่าพวกเขาสามารถที่จะเปิดศึกทำสงครามกับยูเครนไปได้อย่างน้อยๆสองปีในสมมุติฐานว่าไม่มีชาติใดนั้นให้การช่วยเหลือรัสเซียเลยนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับจากการออกมาพูดของอิเลกิจุส เปาลาวินิซิอุสหัวหน้าข่าวกรองทางทหารของลิทัวเนียในครั้งนี้ครับ